แฟนๆ World Tour สี่สามสาม เอ็กซ์ ห้ากำปั้นคงจะคิดถึง ห้ากำปั้นกันแล้วใช่ไหมครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราพักนะครับ เนื่องจากไม่มีฟุตบอลบราซิลนะ แต่เราก็ยังจัดฟุตบอลฟินแลนด์ให้กับทุกคน แล้วก็ฟุตบอลถ้วยนะครับ อย่างแอตเลติโกมิเนโรเนี่ยซึ่งไม่ได้อยู่ในลีกบราซิลนะครับ ก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะ สองเกม สองคู่นี้หน้าเกมมาหมดนะครับ เสียดายพันไมรัสไม่มาตามนัด ไม่งั้นเนี่ยโครงการได้แตกนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับทุกคนวันนี้กลับมาแล้วครับ จัดให้ทุกคน สาม คู่เหมือนเดิมนะครับ ในชุด World Tour นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้มีบอลเช้าเนี่ยคุณสามารถ ไปดูผลงานเก่าๆได้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่บอลเช้าหรอกครับ มันจะเป็นเจลีกไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย หรือลีกฟินแลนด์หรือลีกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สี่สาม หน้าเกมเนี่ยแทบจะเป็นโนหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถทักเข้ามาได้นะครับ โดยเฉพาะในปีนี้เราต้องการไม้ วี ไอ พี หนึ่งไม้นะครับ เพื่อ อยากแจกทองครับ หนึ่ง บาทให้กับทุกคน แล้วก็เสื้อลิขสิทธิ์แท้ทุกเดือนนะครับ ลองทักเข้ามาดูนะครับ ว่าดูว่าตัวเองตรงเงื่อนไขหรือเปล่า ไปลุยกันครับ สาม คู่วันนี้เนี่ยก็มีในฟุตบอลยุโรปหนึ่งคู่นะครับ เป็นบิ๊กแมตช์เลยละกัน เป็นฟุตบอลแบบนัด เรียกอะไรวัน Friday ครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านพบกับเชลซี ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเวสต์แฮมเปิดฤดูกาลมาด้วยฟอร์มที่น่ากังวลครับ หลังจากแพ้กับทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาจากซันเดอร์แลนด์ คู่นี้ สี่สาม ไปซันเดอร์แลนด์ด้วยนะครับ และมีรายงานว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยถดถอยลงไปภายใต้การคุมทีมของเกรแฮมพอตเตอร์นะครับ พวกเขาประสบปัญหาในการเปลี่ยนการครองบอลให้มีให้เป็นโอกาสการทำประตูและจบสกอร์นะครับ ส่วนชนะเชลซีเริ่มต้นฤดูกาลด้วยความน่าผิดหวังครับ กับการเสมอคริสตัลพาเลซในบ้านนะครับ แม้ว่าจะมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งและตั้งเป้าหมายไว้สูง แต่ปัญหาการด้านจบสกอร์เนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาของเชลซีในนัดแรกนะครับ สถิติที่น่าสนใจครับ การพบกันในนัด หก นัดล่าสุดเนี่ยเชลซีมีผลงานที่ดีกว่าโดยชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง ครับ อย่างไรก็ตามถ้าดูเฉพาะเกมในบ้านของเวสต์แฮมเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ คือเวสต์แฮมชนะ สี่ จาก แปด นัดหลังสุดที่ลอนดอนสเตเดียมครับ ฟอร์มโดยรวมเวสต์แฮมแพ้ถึง เจ็ด จาก แปด เกมเหย้าในลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งเป็นสถิติที่น่าเป็นห่วงขณะที่เชลซีชนะ แปด จาก สิบสอง เกมในลีกสูงสุดของฤดูกาลที่แล้ว และจบอันดับ สี่ คว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปครองได้สำเร็จนะครับ ประเด็นสำคัญเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยกุนซือเวสต์แฮมไม่เคยเอาชนะอดีตต้นสังกัดอย่างเชลซีได้เลย เจ็ด ครั้งที่ผ่านมาจบกัน ด้วยฟอร์มที่ไม่เสมอก็แพ้นะครับ ความพร้อมเชลเอ่อเวสต์แฮมอาจมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นจากเกมล่าสุดที่ทำผลงานได้ไม่ดี โดยอาจจะส่งคาลัมวิลสันนะครับที่เป็นลงมาเป็นตัวสำรองในนัดก่อน อาจจะลงมาเป็นตัวจริงในนัดนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวว่าเอสันอัลวาเรสเนี่ยอาจจะย้ายออกจากทีม ส่วนนั้นเชลซีมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในแนวรับอย่างเลเลวีโควิลครับเบอร์นัวบาเดซิล แล้วก็โทซิน อาดาลาบีโอโยนะครับทำให้ต้องส่งผู้เล่นอย่างจอร์จอาเซมปงแล้วก็ ตัวของนักเตะหลายๆคนเนี่ยที่ไม่ได้เป็นตัวหลักลงนะครับ แต่อย่างไรก็มีข่าวว่าโทซินและโฟฟาน่าอาจจะพร้อมลงสนามในเกมนี้ก็ต้องมาดูกันครับ ขณะที่โค้ชกองหน้ามหาภัยอย่างนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยพ้นโทษแบนกลับมานะครับ ก็คงจะได้รับโอกาสในการที่เล่นอยู่ค้ำหน้าลายนะครับ เพื่อดึงศักยภาพของบรรดาตัวรุกในวัยรุ่นเนี่ยกลับมา การคาดการณ์ครับเกมนี้เป็นลอนดอนดาร์บี้ที่มีความสำคัญทั้งสองสองทีมเนี่ยต่างก็ต้องการชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลครับเวสต์แฮมเล่นในบ้านท่ามกลางแฟนบอลที่อาจจะกดดันหลังจากฟอร์มที่ย่ำแย่ในนัดเปิดสนามเชลซีเองก็ต้องการชัยชนะเพื่อความมั่นใจและลุ้นติดอันดับต้นๆของตารางจากสถิติและสถานการณ์ปัจจุบัน เชลซีดูดีมีภาษีกว่าครับ อย่างไรก็ตามเวสต์แฮมก็มักจะทำผลงานได้ดีเมื่อเล่นในบ้านกับเชลซี ซึ่งทำให้เกมนี้คาดว่าน่าจะเป็นเกมที่เชลซีครับ แต่ผมคิดว่าเชลซีน่าจะอาศัยพลังของโคพาเมอร์เบียดชนะไปได้ครับ อย่างน้อย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์คงจะมี เอช ดี ซี คู่นี้นะครับ ก็เป็นเชลซีแบกน้ำหนักมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมคิดว่าน่าจะสอบผ่านครับ คู่ที่สองครับเป็นฟุตบอลบราซิลซีรีส์บีนะครับแอตเลติกคลับน้องใหม่ในซีรีส์บีแต่เล่นมากลางฤดูกาลแล้วนะเปิดบ้านพบกับชาเปโคเอนเซ่ครับทั้งคู่ต่างเป็นทีมที่ฟอร์มดีแพ้ยากเกมรับเหนียวแน่นและมีเกมรุกที่สามารถฝากความหวังได้ในการจบสกอร์เจ้าบ้านครับแอตเลติกในบ้านเนี่ยไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดแล้วนะเสมอสามชนะหนึ่งเกมรุกยิงประตูได้ทุกนัดส่วนทางด้านชาเปไม่แพ้ใครมาแปดนัดติดชนะห้าเสมอสามฟอร์มนอกบ้านก็ไม่แพ้ใครมาสี่เกมทำให้เกมนี้มีโอกาส ที่จะสนุกมากๆนะครับส่วนด้านชาเปเนี่ยผมมองว่าเจ้าตัวมีโอกาสที่เลื่อนชั้นสูงมากๆนะครับอันดับในตารางคะแนนเรียกว่าห่างกันพอสมควรเจ้าบ้านอันดับสิบห้าครับยังไม่ปลอดภัยสำหรับโซนตกชั้นยิงได้ยี่สิบสี่เสียยี่สิบเก้าเสียค่อนข้างเยอะอยู่นะครับส่วนด้านทีมเยือนอันดับสามยิงได้สามสิบเสียยี่สิบประตูกับการเล่นยี่สิบสองนัดถือว่าแข็งแกร่งมากๆในด้านเกมรุก เอช ดี ซี คู่นี้เจ้าบ้านแบกมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึงครึ่งลูกเนี่ยทุกคนคงจะคิดว่าแปลกใช่ไหมฮะและก็คนก็บอกว่าถ้าน้ำหนักมาแบบนี้เนี่ยเราควรจะเลือกเชียร์ทีมรองไว้ก่อนไม่มีทีมรองที่ไหนมาแบกน้ำหนักแต่สำหรับฟุตบอลบราซิลอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับระวังมวยล้มต้มคนดู คู่นี้ สี่สาม คิดว่ามีโอกาสจบเสมอครับเพราะฉะนั้นใครแบกมา สี่สาม เชียร์มวยรอง คู่สุดท้ายคิคุมาเจอเกมิโอคู่นี้เหมือนเป็นบิ๊กแมตช์ในบราซิลซีรีส์บีเลยนะครับคิคุมาเป็นทีมที่มีผลงานที่ดีมาเล่นในบ้านโดยเฉพาะในลีกซีรีส์บีของบราซิลนะครับพวกเขามักจะเป็นฝ่ายเปิดเกมบุกและมีฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งส่วนด้านเกมิโอโนวาริซอนติโนผลงานสะดุดอย่างน่าใจหายในช่วงหลังไม่ชนะใครมาสี่นัดติดแล้วซึ่งมันเหมือนฤดูกาลที่แล้วเลยนะที่เจ้าตัวพลาดแชมป์ไปนะครับก็มักจะสะดุดกลางๆตารางแบบนี้ ทั้งสองทีมเนี่ยเคยพบกันมาทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับทางด้าน Head to Head เนี่ยต้องบอกว่าเสมอกันสองครั้งและเกมิโอโนวาริซอนติโนเป็นฝ่ายชนะได้สี่ครั้งคิคุมาชนะหนึ่งโอ้โหต้องบอกว่าสถิติเนี่ยในการเจอกันเป็นเกมิโอที่ทำได้ดีกว่าจริงๆฟอร์มการเล่นล่าสุดตัวของคิคุมาเล่นในบ้านแข็งแกร่งมากๆโดยชนะห้าจากหกนัดเกมิโอโนวาริซอนติโนเป็นทีมที่เล่นในช่วงสี่นัดหลังไม่น่าประทับใจเลยยิ่งมาเล่นในนอกบ้านเนี่ยโดยแพ้สองจากสี่นัดหลังสุดนะครับที่ลงเล่นในฐานะทีมเยือน คู่นี้เนี่ยดูจากทรงแล้วนะครับคิคุมาการเล่นในบ้านเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเขามีความมั่นใจและทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ส่วนความได้เปรียบเดียวของเกมิโอเนี่ยน่าจะเป็นสถิติการเจอกันของทั้งคู่ครับเกมิโอเหนือกว่าชัดเจนแต่ก็น่ากังวลสำหรับฟอร์มปัจจุบันสรุปเลยคู่นี้เนี่ยน่าจะเป็นการปะทะระหว่างทีมที่มีฟอร์มในบ้านที่แข็งแกร่งมีความมั่นใจหลายๆด้านนะครับปะทะกับทีมที่หลุดฟอร์มแต่ก็ยังเป็นทีมใหญ่ในฐานะอันดับตารางเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยแต่สถิติต่างๆก็ต้องยอมรับนะครับว่าตัวของเกมิโอทำได้ดีกว่าเวลาเจอกันคู่นี้เนี่ย สี่สาม เชียร์ไปทางน้ำหนักในการเจอกันของ Head to Head นะครับ ผลการที่คาดเลยคิดว่าคู่นี้น่าจะจบ สกอร์หนึ่งประตูหนึ่งครับคู่นี้ เอช ดี ซี คิคุมาแบกน้ำหนักมาปอปานะครับคิดว่าไม่น่าจะสอบผ่านนะครับใครที่ยังไม่ได้มี คลับยังไม่ได้มีสปอนเซอร์ที่ไว้ใจและปลอดภัยได้ที่สามารถฝากความหวังไว้ไม่ว่าจะเป็น ห้า กำปั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนสามารถลองเข้ามาเอาแนวทางในคลับของ สี่สามสาม ได้นะครับ ทุกคนจะชื่นชอบสำหรับการวิเคราะห์หน้าเกมและที่สำคัญไปกว่านั้นในคลับเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ สี่สามสาม คนเดียวเรายังมีอินฟลูอีกหลายท่านที่ให้ฟุตบอลมีทั้งมองบนมองล่างมีลีกเล็กลีกใหญ่ทุกอย่างเนี่ยทุกคนคิดดูแล้วกันเราอยู่ในนั้นเนี่ยในกลุ่มตอนหนึ่งกลุ่มเนี่ยประมาณ สิบ อินฟูแปลว่าคุณจะได้รับทางเลือกมากมายเลยนะครับใครที่สนใจก็ ทักเข้ามาได้ที่ แอท ที สี่สามสาม หรือลิงก์ที่ใต้หน้าโปรไฟล์นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลของ สี่สามสาม ก็สามารถให้กำลังใจโดยการกดหัวใจกดคอมเมนต์กด Subscribe และก็ทักเข้ามาได้วันนี้ขอทุกคนโชคดีครับ